สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะพบกันวันที่สิบเท่าไหร่แล้วสิบสาม สิบสี่อ่ะสิบสี่นะธันวาคม สองห้าหกหกนะ หลังหวยลาวออกวันที่สิบสาม หวยลาวออกไปที่ล่างสองสองนะ ออกไปที่บนสองสามสอง ประมาณนั้นนะ แม่ มันเข้าท่าจัง นะ สองบนสองล่างอ่า บางคนก็แทงหวยลาวก็ได้ตังก็หวยไทยว่างั้น อ่ะยินดีด้วยนะก็แล้วแต่ว่ากันนะ อ้าว มาเจอกันวันนี้ก็จะให้คลิป เลขเดินรหัสแบบง่าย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 มันแยกแยะนะฮะ แถวแรกนับรหัสไปห้าตัวนะสมมติเราออกห้าหนึ่งก็หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนี่เอาอย่างนี้ ต้องติดตัวหนึ่งแน่ๆนะ ตัวสุดท้ายศูนย์กับสามละมาต้องติดนะ อ่าแล้วก็มีวิธีเขียนตัวรับของมันอีกต่างหากหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม อ่าต่อไป ออกเก้าศูนย์แล้วก็ไล่ศูนย์ศูนย์สามหกเก้าสองเก้ากับสองต้องมาตัวหนึ่งนะฮะ ติดนะครับผม อ่าต่อไปหลักเกตงวดนี้เจ็ดศูนย์สามหกเก้าหกกับเก้ามาตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ฝั่งทางนี้เจ็ดถ้าเจ็ดมานะฮะ อ้าวพูดให้ฟังเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องนะจนกว่า จะได้รับชมจากปลายปากกานะครับผม ใครชมปลายปากกาแล้วเห็น ภาพมามันมาจริงๆนะ เดี๋ยวจะเอาปลายปากกาก่อน อ่ะตามชมครับผม ตามชมตามชมเดี๋ยวเขียนให้ดูเขียนให้ดูนะฮะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ อ่ามีแดดซะด้วยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่าคำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ อ่าตามชมนะครับผม เดี๋ยวจะเขียนปาก ปากกาให้ดูเอาสองสีนะ เพราะว่ามันจะแยกแยะกัน อ่าฮะทวนให้งวดหนึ่งนะแล้วไปงวดนี้เลยอ่ารหัส ตามชมนะเขียนห่างๆกันหน่อยรหัสนะ จับที่ศูนย์นี่นะมา เขียนใส่ในช่องนี้นะศูนย์ สาม หก เก้า สองนี่ อ่าตัวนี้ก็เอาเจ็ดนะเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะ อ่าเราได้รหัสมาอย่างนี้แล้วเราก็มาเขียนตัวรับมันนะฮะ มันจะไปรับกับตัวไหน ส่วนมากตัวสุดท้ายนี่เข้านะนี่ ต้องมานะมีตัวรับนะฮะ ศูนย์เราเขียนศูนย์ให้ตรงกันนะลงมาหนึ่งกับสอง สามก็เป็นสี่กับห้า หกก็เป็นเจ็ดกับแปด เก้าก็เป็นศูนย์กับหนึ่ง สองก็เป็นสามกับสี่นะฮะอ่า เอาเมื่อเขียนลงมาอย่างนี้แล้วจะเอาแบบไหนนะ ไม้บรรทัดขีดซะก่อนนะครับผม มันจะมามุมนี้นะสองมาก็มานี่มาหาสองกับหนึ่งนะ ถ้าเก้ามาก็จะมาเจ็ดกับแปดนะฮะ เห็นไหม ถ้าศูนย์มาก็มาสี่กับห้า ถ้าสามมาก็มาเจ็ดกับแปดนะเราเขียนไว้ทีละตัวนะ เอาช่องสองตรงนี้นะสองศูนย์สองหนึ่ง มาเลย เก้าเจ็ดเก้าแปดมาเลย ตัวหกนะ ตัวศูนย์นะฝั่งนี้นะศูนย์สี่ศูนย์ห้า ตัวสามมานี่สามเจ็ดสามแปด ถ้าหกมาก็มาศูนย์มาหนึ่งแต่จับแค่นี้พอนะ อ่าจับได้ มีหลายตัวไหมฮะแปดตัวพอดีอ่าเข้าเก้าเจ็ด เข้าของมันนะฮะ ตัวที่มันมานี่เนี่ยเก้ากับสองสุดท้ายหรือไม่ก็ฝั่งนี้นะฮะ อ่าเรามาดูเลขฝั่งนี้ทีนี้ จะมาตัวไหน เจ็ด ศูนย์สามหกเก้าไล่ไปแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเรามาจับลองดูนะ จะมาจะมาตามนัดไหมนะฮะหกกับเก้าส่วนมากมานะฮะ ถ้าเก้ามานะเก้าเจ็ดเก้าแปด เลขตัวเดิมเลย ถ้าหกมาหกสี่หกห้า ถ้าสามมา สามหนึ่งสามสอง ถ้าเจ็ดมามาตรงนี้นะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ถ้าศูนย์มาศูนย์สี่ศูนย์ห้า อ่ะเราได้ครบแล้วนะแปดตัวพอดีตัวไหนจะมา หกสี่หกห้า เจ็ดสอง ศูนย์สี่ อ่ะประมาณนี้นะฮะ อ่าเราจะรอผลกันวันที่สิบหกนะครับผม สูตรเดินรหัสได้แปดตัวนะ คัดเน้นๆแล้วก็เหลือแค่สามตัว อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หกสี่หกห้า เจ็ดหนึ่งนี่จะมาได้ไหมนะแต่ก็เป็นหลักที่มันมาได้เหมือนกันนะ อ่าคัดไว้ให้สี่ตัวนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หกสี่หกห้า เรารอผลกันนะจะมาตามนัดหรือไม่นะฮะ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมเลขเดินรหัสสามหกเก้า ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ได้แปดหาง อ่าวันนี้ลมสงบดีจังแม่มารยาทดี ไม่พัดไม่อะไรทั้งสิ้น เสียงแป๊กๆเนี่ยเสียงรั้วไฟฟ้านะ รั้วกั้นวัว อ่าทางโน้นนะวัวก็อยู่ไกลลิบนู้นนะ อีกตัวหิวน้ำลงมากินน้ำเลย จะถึงบ่อไหมเจ้าหำดำ มาหำดำมา มากินน้ำมาเร็วๆ เต็มท้องทุ่งเลยนะวัวสิบสามตัวเยอะ อ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมโค้งสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว